ไม่ไหวเหรอเนี่ยโอ้แล้วค่อยๆซอยตรงนี้ผมมาเลยเพื่อนให้หมดเลยให้หมดเลยช็อตนี้เอาปะล่ะลองหน่อยดีกว่าจะได้รู้กันไปว่าใครมันคือของจริงมาคอสคิวแล้วโอ้โหยตนะยืนไปดิเขาลงชาติไปดินี่คือหมดทีมคนเดียวอะเนี่ย
I'm not one to dawdle.
เอาเลย ครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมคุณผู้ชมฮะและวันนี้นะ ครับ
Now, where should I go first?
เราอยู่กับการ รีวิว
Take your medicine!
อวตารฟินใหม่ล่าสัตว์ครับผมซึ่งอวตารนี้นะ
A professional is always on the alert.
ครับผมไม่ได้มีที่ไหนนะฮะมีที่ร้านค้าที่เดียวนะครับผม
I know what I'm doing.
คือถ้าคุณผู้ชม ไปซื้อที่เซเว่นจะไม่มีนะฮะ ที่กูพูดนะกูเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมวันนี้นะฮะ ไหนๆก็จะมารีวิวอวตารแล้วเราเลยพ่วงการนำเสนอที่มันน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น
Now, where should I go first?
ครับผม
I'm not one to dawdle.
แล้วต้องบอกได้คำ เดียวว่า
Have something stronger.
ถ้ามาธรรมดาไงมันก็จะ ไม่ใช่ช่องเราไงครับผม
Follow the dose instructions exactly.
ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมนะอเล็กซ์ครับผม รับหน้าที่
A professional is always on the alert.
บรรยายนะครับผมให้กับคุณ ต้นยาวๆไปฮะยาวๆไปฮะ
Eat this!
เหลาๆไป ซึ่งช็อตนี้จะ มีอะไรไม่ได้เลยนอกจากโศกนาฏกรรมตรงกลางยังไงยัดหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีมึงเอามึงเอาไปแล้วเอาหรอเอาแล้วครับผม
Follow the dose instructions exactly. I know what I'm doing.
หลังแอนหลังแอน
Lighter!
นี่คือแบบ easy easy
I'm not one to dawdle.
<laughs> คือแบบไม่ต้องทำอะไรมากครับผมให้มันเสียนาฬิกา เกินไปนะฮะ
Now, where should I go first?
เราจะมารีวิวทั้งทีแล้วก็จัดเลยครับผมพ่วงๆให้มันสนุกสนานกันไปฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นการยิงที่
A professional is always on the alert.
รุนแรงและเปรี้ยงป้างนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือมันจะเล่นยากนะ ฮะ
Now, where should I go first?
ก็ไม่แนะนำให้เอาสายที่เราจะเล่นต่อไปเนี้ยไปเล่นเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าบอกเลยว่าอันตรายถึงบรรพบุรุษที่ที่หลับไหลไป แล้วนะฮะ
I'm not one to dawdle.
อาจจะโดนด่ายันโคตรเงาสักหลาดนะฮะแนะนำว่าเล่นแล้วปิด ไหม
Now, where should I go first?
<laughs> หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับผมก็ฝาก
I'm not one to dawdle.
เอ่อไม่ต้องเล่นนะฮะดูอย่างเดียว ก็พอแล้วเอ
Have something stronger.
อจะไปเล่นทำไมมันยุ่งยากใช่ไหม
A professional is always on the alert.
เอาละครับผมเอาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้โซเจเลอร์โดนภาพเดิมๆผมแล้วซูม หลังแอน
I know what I'm doing. I'm not one to dawdle.
การประสานงานกับแม็กมัสนี้ครับผม โอ้โห
I know what I'm doing.
ภาพเดิมๆแต่ว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลง
Now, where should I go first?
คือไม่ตายฮะช็อตนี้ เอาครับผมวันนี้นะ ก็อยู่กับฟินนะฮะซึ่ง
I'm not one to dawdle.
skill ก็ประมาณนี้เลย
Eat this!
skill หนึ่ง skill สอง skill สามและ skill สี่นะรอเล่นครับผม skill หนึ่งก็เป็นจุดพลุนะฮะ
Another dose is required.
ซึ่ง skill สองก็เป็น skill ที่ เอาไว้ยิงแล้วติดเหมือนกับเป็น
Eat this.
mini stun นะฮะ
I know what I'm doing.
skill สามก็เป็นยิงไกล
Take your medicine.
ulti ก็เป็นซูมนะฮะประมาณนี้ครับผม
A professional is always on the alert.
ส่วนอีโซติลเลอร์เนี่ยมันอยากจะได้เรามานานแล้วมันอยากจะลองเรามานานอยากจะลองมานาน อยากจะ
I know what I'm doing.
ได้ อยากจะได้อยากจะได้ก็ลงหลุมไปครับผม
Now, where should I go first?
คือตั้งนานตั้งนมไม่สนใจเราไง ปล่อยให้เรานั้นยิงไปเรื่อยๆแหละ
I know what I'm doing.
เขาก็ มีกำลังเสริมเหมือนกันครับผมเป็นมังกี้คิงนะฮะ ซึ่ง ต้อง
Now, where should I go first?
บอกได้คำเดียวว่าหลู่เหลืองเดี๋ยวหลู่เหลือง
I'm not one to dawdle.
รอรอรอสงบเสงี่ยม
Now, where should I go first?
เหมือนว่ามังกี้เขาจะรู้สึกนะครับผมว่า เอาเราไม่ ได้นะ ก็กลับก่อนดีกว่าฮะ
I'm not one to dawdle. Eat this!
เราจะเข้ามาประจำการที่ลงกลางต่อไปครับผม
I know what I'm doing.
ซึ่งต้อง บอกเลยเลยว่าฮีโร่ประมาณนี้นะฮะจะ สนุกแน่นอน
Take your medicine!
คือคุณผู้ชมลองสังเกตนะว่าฮีโร่ทีมเรานะครับผมมีตั้งแต่เป็นพาราแลก นะฮะ
Follow the dose instructions exactly.
เอ่อโซสติลเลอร์ครับผมเอ็มพาร์นะฮะเปเบิลแล้วก็เป็นทางด้านของมังกี้คิงครับผม ซึ่งต้องโถ คือบอกได้คำเดียวว่าอีกทีมนึงมี เปเบิลนะที่หนาๆหน่อยแล้วก็ลองมาเป็นมังกี้คิงนะส่วนส่วนตัวอื่นๆก็
I'm not one to dawdle. Another dose is required.
ถึงแม้ว่า damage เขาจะหนักเป็น damage แบบ burst ชุดเดียวปังๆอย่างเช่นมังกี้คิงห รือว่าเปเบิลอย่างเงี้ย
Follow the dose instructions exactly.
อ่าแ ต่
Take your medicine.
เขาบางครับผมนั่นหมายความว่าเราจะเล่นสายที่เราจะมาเล่นกันแบบสนุกสนานเลยช็อตนี้ผมซัดหนึ่งทีแล้วมังกี้ทำอะไรล่ะครับผม
Another dose is required.
ยกโยกไปเดยก โยกไปเดแหม
Have something stronger.
มันจะเข้ามาย่ำย่ำกลายไงย่ำกลายเราไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้อง
A professional is always on the alert.
ตัวนะแต่มัน เป็นสุภาพสตรี
Take your medicine.
โอ้โหดูครับวันนี้มากับชุดธีมพยาบาลนะ
นี
แหม่ เป็นพยาบาล
บลากักมาก
เป็นพยาบาล สายม่วงนะฮะ
I'm not one to dawdle.
เลยว่าชอกช้ำชอกช้ำระกำระกำใจ
A professional is always on the alert.
โอ้โหเหมือนไม่เห็นเลยเนี่ยเหมือนไม่เห็นเลยเนี่ย เหมือนไม่เห็นเลยเหมือนไม่เห็นเลยเป็นแม็กมัสคิวไปฮะ
I'm not one to dawdle. The problem is still persisting.
โอ้โหนี่คือจะคิวกับแม็กมัสจนถึงพรุ่งนี้เลยไหมเนี่ย
I know what I'm doing.
คือคิวได้เรื่อยๆก็เอาครับผม
Have something stronger.
เรื่อยๆก็ดีเรื่อยๆก็ดีเรื่อยๆก็เอาโอ้โหดูครับผมยัดหนึ่งที ยัดหนึ่งทีไปแม็กมัสเสียบไปไม่ถึงครับผมแล้วไม่ถึงระยะจริงด้วยฮะ
Now, where should I go first?
อดไปฮะ
I'm not one to dawdle.
โอ้โห
Eat this!
ส่วนเรานั้นก็ยังคงเดินกิจการกันต่อไปครับผมดำเนินกิจการการ ฟาร์มของเราฮะ
Follow the dose instructions exactly.
นี่ก็เป็นกรมปศุสัตว์ แม่การเกษตรนี่
A professional is
เติม ที พีเคแล้วนะ
มันสำคัญ จริงฮะ
always on the alert.
เราว่าจะไป ทำการเกษตรที่ดาว อังคารแล้วนะเพราะว่านี่ก็อยู่กันมานานแล้วนะดาวอังคารก็เข้าใกล้สู่การ
I know what I'm doing. Now, where should I go first?
มีสัตว์มีชีวิตนะครับผมสิ่งมีชีวิตนะฮะ
A professional is always on the alert.
เอาอะ เรามาดูฮีโร่ทีมเรากันดีกว่าครับผมฮีโร่ทีมเราก็มีตั้งแต่เป็น ฟินนะครับผม
I know what I'm doing.
เดวเลอร์นะฮะแม็กมัสแล้วก็เป็นสวิปเบดรวมถึง
A professional is always on the alert.
มีโกลเด้นเบลนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวเราดูดูแล้วก็นะ อย่างที่คุณผู้ชมคิดแหละครับผมว่า คือตัวเปิดมันก็ เยอะนะ
Now, where should I go first?
Switchblade ก็กระโดดฟันได้นะครับผมมันอาจจะไม่ใช่เปิดแบบ ร้อย เปอร์เซ็นต์
Follow the dose instructions exactly.
แต่ skill อเราดูดีนะ เดวเลอร์เอยแฟกมัดเอยเนี่ยผมชอบนะ เอาว่ะเดวเลอร์ผู้พูดถึง
A professional is always on the alert.
ว่ะ คือคือคือจบชีวิตแล้วอ่ะ เออ แล้วเขาสิงว่ะหู
Follow the dose instructions exactly.
ย คือถ้าเขาขึ้นขี่กันแบบนี้นะบอกได้คำเดียวว่า
Now, where should I go first?
เจ็บแสบนะคุณผู้ชมมันจะทำให้มี skill ที่แรงขึ้นนะผมเอามายิง
Another dose is required.
มาผิดคิวอ่ะใครส่งขึ้นคิวมาแบบนี้โอ้ โห
Problem is still persisting.
ปล่อยผิดคิวไปหนึ่งทีก็เหงาสิครับผมช็อตนี้ฮะขอฟะซูมไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ หลังแตกครับผมแล้วเอ็มพาตกครับผมช็อตนี้ยิงไปหนึ่งทีเป็น double trap ฮะแล้วมันจะรอดยังไงล่ะ
I'm not one to dawdle.
มันจะรอดได้ยังไง
Now, where should I go first?
สิบหกตัววิ่งไล่แบบนี้ นะจุดจุดนี้
Follow the dose instructions exactly.
เฮ้ย เอ็มพาดไปไหนคุณผู้ชม
A professional
โซ
มัน
is always on the alert.
ซิลเลอร์ วิ่ง
ขออภัยโซจิเลอร์เหรอ
วาร์ปมั้ง อาจจะวาร์ปนะ
โอ้โห ไม่อาจจะไล่ล่ามันได้ครับผม
Follow the dose instructions exactly.
นี่อยู่นี่มันแอบอยู่ในพุ่มนี้
โอ้โห
I know what I'm doing.
โอ้โหเนียนเนียนมาก
เสียทั้งสถาบันครับผมเรียกได้ว่า
Now, where should I go first?
ไปกันทั้ง ตั้งแต่หัวหน้าหมู่ยัน
Follow the dose instructions exactly.
ยันครูใหญ่อะเอาง่ายๆไปทั้งโรงเรียนเลยฮะช็อตนี้เราเสียบหนึ่งทีแล้วซูม
A professional is always on the alert.
บับไป เรียบร้อยครับผม เก็บไปอีกหนึ่งนะฮะโอ้ โหรอดยาก
Now, where should I go first?
รอดยากครับผมจังหวะนี้เฮ้ยแต่เขาขึ้นต้นไม้นะ
A professional is always on the alert.
ยิ่งกว่าทาซานอีกช็อต นี้ ทำให้การไล่ ล่านี่มัน
I'm not one to dawdle.
คือมันตัวนี้มันเป็นตัวที่ล่ายากเลยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะฮะคือแม่ง ปีนต้นไม้แบบ
Now, where should I go first?
เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ
Take your medicine!
แบทแมนนะ แบทแมนบ้านเดือต้นไม้วะเป็นทาซานเหมือนเดิมมาดีแล้วฮะแต่ทาซานมันดูไม่ บุกเบิกมันดูไม่
Follow the dose instructions exactly.
มันดูไม่ทันสมัยคุณผู้ชม แต่ดูจากลักษณะ
เอาเป็นอะไรเดีย
Still persisting.
หน้าตามันแล้วนะ กิ้งก่าจริงๆกิ้งก่าภูเขา
อันนี้คือทัน สมัยอะไรใช่ไหม
Where should I go first?
เป็นเออนั่นแหละให้สุดแล้วจริงคือดูจากหน้าตามันแล้วนะฮะไม่น่าจะมีมีพิษมีภัย
Have something stronger.
โอ้โห ลำตัวเป็นปล้องครับผมรู้ว่าแมงสาบปะเนี่ย โอ้โห
Another dose is required.
มีรูนด้วยเอ้ยมีวอร์ดด้วยฮะ สิบนาที
I know what I'm doing.
ผ่านไปครับผมยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะ
I'm not one to dawdle.
เอาแม็กมัสก็เสียบไปหนึ่ง ทีผมแล้วเอ็มผ่านเลยช็อตนี้แล้ว
Have something stronger.
ขี่ครับผม
I know what I'm doing.
โอ้โหโคเดนวิวนี่ไปถึงนู่นเลยนะ คือเขารอเปิดแล้วอะ
I'm not one to dawdle.
เอาฮะเราก็อยู่ที่ไหนอือหื อ
Now, where should I go first?
มีเอ็มพาดอยู่เหรอเอ็มพาดอยู่แล้วไงว่าใครแคร์ยังไงล่ะ
The problem is still persisting.
แม่ มัวไปหมด
I know what I'm doing.
โอ้โห คือเราจะต้องระมัดระวังนะฮะ
Have something stronger.
คือถ้าเพื่อนเราโดนก่อนเนี่ย เราอาจจะช่วยไม่ได้นะคุณผู้ชมซึ่ง skill เราไม่ได้มี skill ที่ stun ที่จะช่วยเพื่อน ขนาดนั้นนะ
I'm not one to dawdle.
มีเพียงแค่แม็กมัสครับผมที่เขา
The problem is still persisting.
จะ ช่วยเราเท่านั้นฮะ เพราะว่าแม็กมัสมากับเรานะคุณผู้ชม <laughs> ล้อเล่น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 
Professional is always on the alert.
อือ ดันกันถึงพรุ่งนี้แหละต้องแตกไปข้างนะ
I know what I'm doing.
A professional is always on the alert.
หรือ ว่าจะมีใครเปิดเปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วแม็กมัสเสียบช็อตนี้ผมเก็บไป เลยฮะ
Follow the dose instructions exactly.
โอ้โห สุดยอดแห่งการเข้าทำฮะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อ้าวแล้วเปเปิลอ๋อเจ้าทำไมอยู่ตรงนั้นล่ะ warp เลยไหม
Now, where should I go first?
เออยังยัง
ถ้าจะแลกก็จะคุ้มเหรอ
เอ้ย เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วได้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 
โอ้โหโดน
เฮ้ย
stun break ไปหนึ่งทีผมแล้วเรา
นี่ก็ตีจังเลย
ยิง
I'm not one
เออได้อยู่ได้
ก่อนฮะ
to dawdle.
อยู่
แบบนี้ผมจะเดินไม่ได้ฮะเราแล้วมันยิงเข้ามา combo เรา combo คอมจอยหนึ่งทีแล้วโยนกลับมาผมโอ้โหไม่ใช่เดอะทอยก็ลอยได้ฮะช็อตนี้แต่ เกือบตายฮะ
Where should I go first?
สำหรับทางด้านของแม็กมัสนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
I know what I'm doing.
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ถ้าเปปเปิล combo เรานี่โอกาสตายสูงมากนะฮะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
A professional is always on the alert.
เมื่อกี้พึ่ง สังวรพึ่งสังวรว่าเปปเปิลไม่เอาเราก็บุญเท่าไหร่แล้ว คือความจริงถ้าเขาแบบมายืน รอแล้ว stun ใส่แม็กมัสน่าจะตายนะฮะ
Now, where should I go first?
เลเวลเขาเยอะกว่าแม็กมัสถึงสองเลเวลเลยนะฮะ รวมถึงเลเวล
I know what I'm doing.
ก็ ไม่สำคัญเท่ากับการมีโฟโต้คีหรอก แม็กมัสกับไอ้ขออภัยเปปเปิลกับมังกี้คิงครับผมตอนนี้มีโฟโต้ครีมที่เรียบร้อยฮะ ตรงกลางนี่ยังไงเนี่ยเอาลองมาอีกทีนึงไป
Follow the dose instructions exactly.
อีกทีนึงไป
I'm not one to dawdle.
เดี๋ยวมันจะไม่ทันราชการเกินไปนะฮะ ลองเนี่ยตอนรอบนี้
I know what I'm doing.
เปลี่ยนตัวนะครับผมขอเป็นเดวลเลอร์ดีกว่า
มันคงไม่เข้าอ่ะกูว่านะดูของดิกันเวทโล่บล็อกขนาดนี้เป็นพวกกูไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห ลองเดวลเลอร์ดีกว่าถ้าเป็นตัวเรานี่
Now, where should I go first?
มันจะนุ่มนิ่มเกินไปนะฮะ แล้วเราได้เป็นฮาคอนเบรดมาแล้วนะครับผม
Follow the dose instructions exactly.
ซึ่งตามที่เราบอกเลยว่าคุณผู้ชมฮะเราจะมาเล่นเป็นแบบสายที่ยิงแล้วไส้ทะลักเลยนะฮะ โอ้
Now, where should I go first?
stun ไป แบบนี้แล้วโดนด้วยผมแล้วโดนยกลอยหนึ่งทีแล้วซูเปอร์เบรดสับสวนเลยฮะแล้วมาอย่างสวยงามตามท้องเรื่องยิงหนึ่งทีเกินพอครับผม
Always on the alert.
เอาว่ะ
แล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็ หยุดข้าไม่ได้
I'm not one to dawdle.
โอ้โห
น้อง
แลกกันไปนะฮะ เขาเสียหนึ่ง เราเสียเอ้ยขออภัย
Follow the dose instructions exactly.
เราเสียหนึ่งเขาเสียสองนะฮะ อือ
Now, where should I go first?
อือ ที่ทำไปทำมามันก็โหดเหมือนกันนะครับผู้ชม
A professional is always on the alert.
ดูดเลือด ก็ได้นะฮะรวมถึงมีฮาคอนที่ยิงแรงมากๆด้วยฮะ
I'm not one to dawdle.
ลองหน่อยเวลาโอ้เปปเปิลเอ้ยขออภัยแม็กมัสเสียบจังหวะนี้สวยงามหนึ่งทีพอ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ฮะ
Where should I go first?
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โหโกลเด้นวิวนี่คือแบบ
A professional is always on the alert.
สบายเลยคุณผู้ชม มีแม็กมัสคอยจับให้คือแบบสอง ตัวนี้คือแบบสวยมากคุณผู้ชมการเข้าทำของทั้งคู่นะฮะ
Now, where should I go first? Follow the dose instructions exactly.
เรานี่หามุมแบบยิงแบบชิวๆอ่ะแบบพักร้อนอ่ะ
I know what I'm doing.
แล้วแม็กมัดเปิดจังหวะนี้แล้วเขาเปิดเราเหมือนกันนะผมเราลอยได้ในช็อตนี้แล้วมังกี้เข้ามาผมดูบอกแล้วเราจะแหลมฮะแล้วยิงจะรอดอีกแล้วโอ้โหโดนครับผมช็อตนี้ไม่เหลือครับเนื่องจากว่า
Always on the alert.
แหลมไปนิดนึงครับ เพื่อนตายด้วยอ่า กด Immortal ไปแล้วหนึ่งทีโอ้โหแล้วเจอครับผมโกลเด้นเบล ฮะ
Follow the dose instructions exactly. Have something stronger.
ไหนต้องบอกแผนการนำทีมมาหน่อย
A professional is always on the alert.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อืมก็อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Another dose is required.
หนึ่งทีพอ
เขามีนูเลยเว้ย
The problem is still persisting.
เขากันตัวเองเนี่ย ซูมไม่ได้แล้วต้องไปลงกับตัวอื่นนะพวกเป๊ปพวกอะไรอย่างนี้
One to dawdle.
สำหรับการบวกใช่ไหมเราจะเน้นไปที่การตั้งรับก่อนช่วงนี้ก็เพราะว่าทีมเราเนี่ย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วเขียวโดนซ้ำ เขาแล้ว
Where should I go first?
ไม่มีตัวสตันไม่มีตัวจับแบบว่าเข้าแบบไฟดีๆอ่ะอย่างเช่นสวิปเบดเงี้ยแม็กมัดก็วิ่งกับเราใช่ไหม โกลเด้นก็
I'm not one to dawdle.
อาจจะไม่ค่อยชัวร์ใช่ไหมล่ะเราก็เน้นรับดีกว่าอีกทีมเขาเป็นตัวเปิดเยอะมี พี เค นะฮะ
อื
Follow the dose instructions
แล้วเราไม่ได้ออกของกันเลยฮะ
ม
exactly.
สักชิ้นหนึ่งไม่มีเลย
Take your medicine.
ดูดเลือดไง
ดูดเลือดแล้วถ้าไม่ได้ดูดอ่ะอ่ะลองนึกสภาพมังกี้เว็บเข้ามาดิก็
เออ
A professional is always on the alert.
ไม่มีค่าใช่ คือมันช่วยทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเว้ยดูดเลือดเนี่ย
อื
Now, where should I go first?
ม ก็ต้องพัฒนาร่างเป็นดูดใหญ่แล้ว ล่ะ
Follow the dose instructions exactly.
แป๊บเดียว บึบบับเต็มหลอดครับผม
เจอกัน
Another dose is required.
ตรงกลางเอาอีกแล้วมาแล้วฮะ
อื มไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Now, where should I go first?
คือป้อมเรานี่เล่นยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำไปทำมาโอ้โหเดวเลอร์เข้าไปช็อตนี้ครับผม
I'm not one to dawdle.
น่าจะเป็นการเข้าแถวมาสายนะฮะเรียบร้อย ครับผมโดนครูใหญ่เคมไปเรียบร้อยเฮ้ยนี่เราจะทำอะไรนี่คือ
Take your medicine. A professional is always on the alert.
ตอนนี้ไม่เป็น รูไม่ดูแบบดูเป็นรูปเป็น ร่างเลยตอนนี้จริงนะ
Have something stronger.
เรา ต้องการทำอะไรเนี่ย
I know what I'm doing.
ถึงได้ถามเนี่ย
Take your medicine.
เพราะว่าเราโดนโอ้โหแล้วโดนดีดลงมาด้านล่างด้วยผมช็อตนี้หยาบคาย
Another
หยาบคายที่สุดหยาบคายที่สุด
dose is required. Now, where should I go first?
เปิดแล้วเราเปิดแล้วพลาดเนี่ยโดนเราเด้งมาด้านล่าง
I'm not one to dawdle.
เอาเรื่องวะล่ะเอาเรื่องวะล่ะแล้วแม็กบัสจบแล้วครับผมช็อตนี้ผมเราไปแล้วฮะโอ้โห
I know what I'm doing. A professional is
ไปแล้วไม่เจอไม่เจอใครเลยโดนพาราแลกลูดเข้ามาหนึ่งทีผมเรายิงอยู่ด้านนอกฮะ
I'm not one to dawdle.
ซอยกันไปก่อนซอยกันไปก่อน
มาเรามา เป็นสายเจาะเวท
I know what I'm doing.
ไปเลยเล็กจะมาเป็นฮาคอนผสมกับเสื้อเกราะนี้นะฮะ ซึ่งมันจะช่วยคอมโบคู่กันคือมันจะเกาะเกาะอีกทีมทำให้เรายิงแรงขึ้น
Follow the dose instructions exactly. I know what I'm doing.
อ่าจบ แล้ว
I'm not one to dawdle.
แต่ จบแล้วคือตอนนี้กูต้องคุยกับคนในทีมไงเพราะว่าจะ บวกกันอย่างเดียวเลย
I know what I'm doing.
อื มเอาแล้วผมสับไป
The problem is still persisting.
ช็อตนี้ครับสวิปเบดครับแล้วเราซูมมียามียามียาขึ้นที่หัวเวลาเรา
อืม
โอ้ไม่รู้จัก
ซูมนะ
A
สวยอยู่
กบเลี้ยงลูก
professional is always on the alert.
ถือว่า อวตารตัวนี้ก็เป็นอวตารตัวนึงที่น่าเก็บสะสมนะเพราะมันเป็นคอ ลเลกชันที่
I know what I'm doing.
เรียกได้ว่าเป็นคือสวยอะคุณผู้ชม
Now, where should I go first?
ปกติ แล้วฟินมันจะมาเป็นแนวแนวร่างยักษ์ร่างเช็คร่างอะไรอย่างงี้นะแต่นี้เป็นร่างผู้หญิงนะคุณผู้ชมสวยฮะนี่ไง
A professional is always on the alert.
โอ้แล้วมังกี้ครับผมเปิดตัวเปิดใจช็ อตนี้
I'm not one to dawdle.
ยังไงน่าจะรอดยากกว่าคุณผู้ชมรอดยากครับผม
A professional is always on the alert.
โอ้โหดูวิ่งหนีดิ เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเอาเหรอเอาเห รอ
Follow the dose instructions exactly.
รอดได้ไงวะ งงมากเลย
นั่นดิรอดได้ไง
A professional is always on the alert.
โอ้โห
Follow the dose instructions exactly.
กลายเป็นว่า ผู้ชมก็สงสัยเหมือนผมใช่ไหมฮะแม่งรอดหลายรอบแล้วรอดเดิมๆนะ
I'm not one to dawdle.
รอดได้ยังไง อ่า สำหรับใครที่อยาก
I know what I'm doing.
จะร่วมกิจกรรมวันปีใหม่นะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปนะฮะไปร่วมที่ใน
Something stronger.
Facebook นะครับผมผมได้ทำการแปะไว้เรียบร้อยแล้วปักหมุดไว้ด้านบน
Now, where should I go first?
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ของเพจเลยนะฮะ ที่สำคัญเลยคือสำหรับคนที่กดติดตามพวกเราแล้วเท่านั้นนะฮะ ทุกคนก็น่าจะกดอยู่แล้วเพราะว่าเรา ต้องการจะมาครองโลกกันใช่ไหม
I'm not one to dawdle.
ก็นั่นแหละเราได้ทำการแจกของขวัญสำหรับผู้ที่จะครองโลกของพวกเราด้วย นะ
I know what I'm doing.
มีทั้ง การ์ดมันปีใหม่นี่อะไรอย่างนี้ต่างๆนานาเสื้อ ที เอ็ม พี แบบนี้นะครับผมรวมถึงรางวัลใหญ่นะใครที่อยากจะรู้ว่าก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะ โอ้ย
Follow the dose instructions exactly.
เกมนี้มันยากเย็นอะไรขนาดนี้คือมันเกมที่ต้องบอกตามตรงนะคุณผู้ชม มันเป็นเกมที่แนวๆแบบ
I'm not one to dawdle.
มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนิดนึงนะเหมือนจะบวกแต่ก็ไม่บวกเหมือนจะสุดแต่ก็ไม่สุดนะ
A professional is always on the alert.
เออไอพวกนี้มันก็บวกกันนะ
The problem is still persisting.
เอาแล้วเอาแล้วหลาว จะเราจะสังเกตได้จาก score kill นะครับผม คือสี่สิบตัวเนี่ยมันเยอะนะแต่มัน
A professional is always on the alert.
ทำไม ทำไมมันไม่มีเราทำไมไม่ไป มัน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 แพ้ๆไงก็ไม่รู้อะ
Follow the dose instructions exactly.
โอ้โหมันแพ้ๆไงก็ ไม่รู้คุณผู้ชม
Now, where should I go first?
ผมว่ากลิ่นมาแล้วช็อตนี้ เริ่มโชยเริ่มโชย
I'm not one to dawdle.
กลิ่นเริ่มโชย โอ้คือ
Follow the dose instructions exactly.
เปิดตัวไม่ได้เลยครับผมฟิน คือฟินนี่เขา ห้ามให้ใครเห็น
Now, where should I go first?
เลยเหรอมาเล่นเนี่ย โอ้มังกี้คิงไงถ้าเห็นจะเป็นแบบนี้ไง
Your medicine.
ช็อตนี้ผมแล้วซูมไปนะ
เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
บับไปก่อนหนึ่งตัวเอามาเด้ก็มาเด้ครับผมให้เลยมาเด้มาเด้
A professional is always on the alert.
คือถ้า เห็นก็คือตายอะ ตัวเราเลือด พันสาม อะ มันจะบาง มาก
Follow the dose instructions exactly.
อือหือ
Have something stronger.
ไม่เห็นบางเลยไหนบางบางตรงไหนล่ะ
A professional is always on the alert.
นี่ไงหลังแอนเด้หลังแอ น
แล้วนะเด็กๆไปโอ้ไม่รู้จัก
โอ้โห
I'm not one to dawdle.
ตบกูยังลูก
คือกลายเป็นว่าเราต้องยืนแบบเขาเรียกว่าท้ายคอร์ดเลยนะฮะ มาแล้วว่ะไฮเป็นไฮเปอร์คลาวถ้าเล่นไกลๆขนาดนี้ไม่ออกเป็นวิงโบไปเลยล่ะ
อืมมันไม่ได้เร็วเท่า
ไม่ดีแล้ว
Hyper Cloud คือเราจะรีบทำ damage แล้วรีบกลับไง
Follow the dose instructions exactly.
ไม่ได้ว่าง ไม่ ไม่ได้แบบว่าจะยืนยิงนาน ๆ นะครับ รีบเข้ารีบออกดีกว่า เพราะว่าถ้ายืนนานอีกทีมเขาจะ ต จะล้วงเรา มีทั้ง Pep Monkey อะ Parallax ก็ล้วงได้ ใช่ไหม Pep ก็ Monkey
อย่างนี้อย่างนี้สายนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้ใช่ไหมพูดถึง
เล่น เล่นได้ แต่ว่าต้องยืนดีมาก ๆ เพราะว่าเราไม่ได้ออกของแบบว่าพวก Wind Walk อะไรพวกนี้มา
Exactly.
ก็ต้องเล่นแบบประมาณเนี้ย
I know what I'm doing.
ยืนเซฟหลัง ๆ นิดหนึ่ง
อืมไม่ ต้องถึงมือถึงไม้แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม
Follow the dose instructions exactly. I know what I'm doing.
เป็นแฮตทริกจากทางด้านของเดวลเลอร์ฮะโอ้โห
Now, where should I go first?
หล่อ เลยช็อตนี้ ช็อตเดียวก็เกินพอ
The problem is still persisting.
ขอหลังแอนทีนึงเดี๋ยวเพื่อนอือหือแม็กมัดเสียบช็อตนี้
A professional is always on the alert.
ยิงไปหนึ่ง ทีเจ็บ แบบนี้ต้องกลับบ้านนะผม
Now, where should I go first?
อ้าวทำไมมังกี้คิงทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะมามอบเหรอมามอบเหรออืม
Eat this!
Have something stronger.
เข้าสู่ช่วงของการเอาของมาแล้วนะฮะ ห้าตัวรุม ก็ไม่พอ คือมันถึกมากเลยของนี่ขนาด
Follow the dose
late game นะคุณผู้ชม
exactly.
เลเวลเริ่มเยอะเลยนะ คือเราเป็นเหมือนคนที่ยิงของไม่เข้าเลยนะ โอ้โห โอ้โห
Now, where should I go first? I'm
โยกมาแบบนี้ครับผมช็อตนี้เปปเปิลครับล่าฮะโอ้โดนเปปเปิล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 โดนอื้อหือเจ็บแสบแซบในซวง บอกเลยว่าเจ็บแสบแซบในซวงแล้วซูมไป
Follow the dose instructions exactly.
อื ม ละลายไปอีกหนึ่งละลายไปอีกหนึ่งยังไง แล้วก็ขอเบาๆก่อนเบาๆก่อนหนึ่งตัวสองตัวผ่านไปยังไงแฮตทริกไปแล้วดูการซูมนี้อื้อหือเก็บหมดเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่ะจบแล้ว
ใครเดี๋ยวนะ
ก็เป็นไอ้นี่ไงเขาซื้อเกิดมา
skill หนึ่งพอละไอ้นี่ skill หนึ่ง โกลเด้นฆ่าไปหนึ่งตัวเมื่อกี้
ใช่ หลังจากเมื่อกี้ฟ้ามืดมนไปรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม รอบนี้เราต้องมาเอาของคืนโอ้ยเมื่อกี้ก็จะไม่ได้ของรอบนี้ก็เกือบไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
Is still persisting.
ใจเย็นครับผมช็อตนี้มันยังอยู่แถวนี้นะครับมังกี้คิงยังไงเราขอคองก่อนได้ไหมขอคองก่อนได้ไหมไม่เอาโอ้คนก่อนก็แล้วกันนี่ไงหนึ่งทียังไงตีคนไปก่อนคองช่างแม่งแล้วไว้ที่หลังผมกำลังจะตายผมโอ้โหดูพาแหลกรูดเราโอ้โหยังไงยังมีความยืนอยู่นะโอ้โหมึงรอดไปได้ยังไงวะเนี่ย
Where should I go first?
ชิบหาย
เด็กไปน้อง
ทันรอดทันรอด ให้อยู่
I'm not one to dawdle.
รอดได้ยังไงวะ เฮ้ย ผู้ชม
Follow the dose instructions exactly.
เกมมันบั๊กว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย รอดได้ยังไงวะถาม จริง
Now, where should I go first?
What happened เกิดอะไรขึ้นทำไมมันรอดได้ ไง
I'm not one to dawdle.
เฮ้ย
นี่ไงด้วย combo ของ
งง
ฮาคอนกับเกาะนี่ไงเกาะไอ้เกาะรถ เวทเนี่ยมันเลยทำให้เราถึกมากแล้วก็สามารถยืนฟัดวัดได้บวกกับดูดเลือดอันเล็กๆนี่แหละฮะขึ้นทีละนิดแต่ว่าขึ้นรัวๆฮะ
I know what I'm doing. Now, where should I go first?
อื ม โอ้โห ยืนเป็นตัวแท้งเลยคือจะบอกว่าเกราะนี้นะครับผมเหมือนอารมณ์แบบถึงเกราะร้อยอ่ะเวลาที่เรากดปุ๊บแล้วมันจะ
Follow the dose instructions exactly. The problem is still persisting.
มีเกราะเพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยแล้วมันค่อยๆค่อยๆลดหย่อนลงมานะฮะ อ่า
Now, where should I go first?
โดนซ้ำแล้ว
A professional is always on the alert.
อาการมันเป็นยังไงพาราแลกบอกไหนลองขอดูหน่อยสิ
I know what I'm doing.
โอ้ไม่ ไม่ไหวเหรอเนี่ยโอ้แล้วค่อยๆซอยตรงนี้ผมมาเลยเพื่อนให้หมดเลยให้หมดเลยช็อตนี้เอาปะล่ะลองหน่อยดีกว่าจะได้รู้กันไปว่าใครมันคือของจริงมาคอสคิวแล้วโอ้โหยตอนเนาะยืนไปดิเขาลงชาติไปดินี่คือหมดทีมคนเดียวอะเนี่ยโอ้
มังกี้มาแล้วกูไปแล้ว
คนเดียวก็เกินพอ
Follow the dose instructions exactly.
คนเดียวก็เกินพอว่ะคุณผู้ชม คนเดียวก็พอเพียง ไม่ใช่ คอเอียง
I'm not one to dawdle.
นี่ขนาดยังไม่ได้ดูดใหญ่นะถ้าเมื่อกี้ดูดใหญ่นี่เลือดเต็มหลอดไม่ต้องกลับแล้วนะ โอ้โห
Know what I'm doing.
บ้ากะละมัง
เหลือนิดเดียวก็เฟียวได้ <laughs> เมื่อกี้
เออ
สี่หนึ่ง นะเว้ย ยังแบบว่ายังพอไหวนะ สายนี้คือใช้ได้ครับผมคุณผู้ชม ถ้าอีกฝั่งเป็นเวทเยอะๆเนี่ย
เออ
ยิ่งแบบว่าได้เปรียบเลย
Follow the dose instructions exactly.
บอกเลยครับผม มังกี้ครับตอนเนี้ยบอกได้เลยว่าหนึ่งหนึ่งได้นะอยากใส่เดียวกับมังกี้เหรอแม่ง นี
Now, where should I go first?
่
Take your medicine.
อยากจะทำเฟี้ยวแต่ข้าวเหนียวติดหลังอยู่บอกแม่งดิมาหนึ่งหนึ่งดิ
Have something stronger.
ไม่ได้มี ปัญหาอะไรกับมังกี้นะแต่แม่งชอบเอาเราอะ
Follow the dose instructions exactly.
ก็เลยเริ่มมีปัญหาแล้ว
I know what I'm doing.
ลองครับผมใครอยากจะลองอะก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผม
I'm not one to dawdle.
คือตอนเนี้ยอีกทีมมึงจะสู้กับเรายังไงถ้าเมื่อกี้เราตัวเดียวยืนก็ไม่ไหว
Now, where should I go first? Eat this!
แล้วถ้า เราอยู่กับเพื่อน
I know what I'm doing.
เนี่ยโอ้โห สบายใจเฉิมครับผม
Now, where should I go first?
แต่เรามาดูอีกอีกสักรอบหนึ่งนะฮะแม่เขาแยกกันว่ะแยกย้ายว่ะ
A professional is always on the alert.
นี่เรามาเอาป้อมบนเหรอไม่เอากลางเหรอ
อืม ป้อมบนบวกป้อม นอกเล่นง่ายกว่า
Take your medicine.
เราอยู่บนเนิน
อื
เขาอยู่บนเนินเรามองไม่
ม ค่อยแบบถ้าถ้าออชนะค่อย ย้ายไปใช่ไหม
I'm not one to dawdle.
ใช่ใช่
The problem is still persisting.
เราได้น่าจะได้ สองเลยอะถ้าออชนะ
ใช่แต่ถ้าแต่แต่ต้องชนะนะ
Follow the dose instructions
แต่โอ้โหบอ
เออ เราต้องชนะดิ
exactly.
ต้องทีว่ะ
มันไม่ทัน มันไม่ทันต้องแบบว่า
A professional is always on the alert.
ต้องต้องบิงแบบ ว่าเขาบิงเข้ามาหาเราใช่ไหมมังกี้ เราบิงเข้าไปข้างในเลยยิงต่อ
โอ้ยปากดีจริง
Follow the dose instructions
ตัวหลัง
กูรู้เลย
ไม่ยิงไม่
exactly.
ว่ามึงไปไหน
บิงหนีไม่บิงหนี
ถ้าถ้าต่อสู้กันตรงนี้นะคุณผู้ชมตรงป้อมบนฮะ
A professional is always on the alert.
เราน่าจะอยู่ตรงบริเวณกลาง น้ำฮะ
โอ้โหไกลเกิน
ต้องประมาณนั้นแหละ
กลับบ้านอ่ะ
Know what I'm doing.
ฮะดูจากโฟโต้คีแล้วฮะแม่เอามานี่เอาไว้ ชุกนะครับผม
Follow the dose instructions exactly.
บอกได้คำเดียวว่ามันแน่นอน
I know what I'm doing.
แล้วเขาไม่ เดฟแบบนี้หรือว่ายังไงโอ้อันติพาราแลกเข้ามาแล้วฮะต้องใจเย็นนะ คือมันเอาเราแน่
Follow the dose instructions exactly.
แน่ๆแล้วเปปเปิลโอ้โหยกลอยไปแล้วครับผมสวิเบตฮะไปคนแรกเลยครับผมแล้วแม็กมัดครับผมขออภัยครับเข้าไปแล้วฮะแต่ว่าไม่ทันนะผมไม่ทันได้ทำอะไรเลยเราซอยอยู่ด้าน
Take your medicine.
นอก
I'm not one to dawdle.
อือหืออยากลองหรือไงล่ะอยากลองหรือ ไงแล้ว
Dose is required.
แม่งซื้อเกิดมาแล้วโอ้โหแม่งเอาบาแลกเราเลยว่ะเฮ้ย มันเกินไปว่ะคุณผู้ชมมันแลกครับผมเฮ้ยดูเหมือนจะจะจะได้จะได้ผลด้วยนะฮะ
Have something stronger. Now, where should I go first?
คือทำให้ทีมเราต้องวาร์ปกลับไปครับผม ที่สำคัญเลยคือต้อง
Follow the dose instructions exactly.
เป็นการซื้อเกิดของสวิตเบดด้วยนะ
A professional is always on the alert.
เอาดิแล้วเปิดแล้วช็อตนี้พาราแลกครับผมละลายแน่นอน หนึ่งตัวก่อนเลยเขายิงคีป
Follow the dose instructions exactly.
โอ้โห
A professional is always on the alert.
เอาแล้วหยุดเพื่อน หยุดไว้หนึ่งทีครับ ผม โอ้ละลายไปแล้วอะ
Now,
ตายเร็วเหลือเกินละเพื่อนได้มาหนึ่ง แหลกครับผมแล้วมัง
I know what I'm doing.
กี้คิงกำลังจะเข้ามาทางด้านปีกขวาครับผม แหมลองหน่อยแล้วมันมังกี้คิง
Now, where should I go first?
ลองหน่อยหรือเปล่าล่ะครับผมอย่างนี้ฮะ stun หนึ่งทีแล้วซอย
A professional is always on the alert.
ซอยฟรีอีสปอร์ตแล้ว พี เค เข้ามาทำครับผมเข้ามาทำจังหวะช็อตนี้แล้วยิงอีกต่อเนื่อง อะไรแล้วนี่อะไรล่ะครับผม
Instructions exactly.
เฮ้ย เปปเปิลเปปเปิลเปปเปิลต่อเปปเปิลนั่นแหละไม่ใช่เดทอยก็ลอยได้ลอยได้ก็แล้วไงล่ะ ครับผม
Where should I go first?
มาเด้ก็มาเด้ไปไหนไปไหนไปไหนดักสิครับผมช็อตนี้ครับแล้ว
Another dose is
ดูดใหญ่มาแล้วครับช็อตนี้ยิงอีกหนึ่งทีเก็บไปเฮ้ยไม่ตาย
I'm not one to dawdle.
เฮ้ย
อืมยัดหมดว่ะ
โอ้โหเข้าดิเข้าดิต่อดิโอ้โห
เอ้า
I know what I'm doing.
เอาครับผมก็จบ เป็นที่เรียบร้อยครับสามสิบตายสองแอสซิสต์
Have something stronger. A professional is always on the alert.
สิบเอ็ดนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผม ศูนย์สลามบ๊ายบาย